ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็พบกับผมพลวีโทฮันดากันอีกแล้วนะก็เรียกได้ว่าที่เปิดคลิปมาหน้านี้นะก่อนเข้าเกมนะโหลดเกมน่าจะเป็นคลิปแรกสุดเลยมั้งไม่ว่าคลิปที่2เลยนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้เปิดคลิปหน้านี้อีกเลยนะคือวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับว่าภายใน1เดือนเนี่ยเราสามารถหาเพชรได้เท่าไหร่แล้วก็ถ้าใครอยากเติมแพ็คเพชรอยากเติมเงินเพื่อหาเพชรเนี่ยแพ็คไหนคุ้มที่สุดงั้นเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับ งั้นอย่างแรกนะเรามาแนะนำเรื่องการเติมแพ็คหรือว่าเติมเงินนะครับเพื่อได้รับเพชรนะการเติมเงินทุกอย่างเนี่ยผมแนะนำว่าให้เติมวันจันทร์นะเพราะว่าการเติมเงินวันจันทร์จะมี limited time double diamond up to 100% diamond rebate นะครับหรือก็คือถ้าเราเติมวันจันทร์เราจะได้เพชรคืนนะก็ค่า VIP 60 แต้มขึ้นไปเนี่ยไม่สิเรียกว่าค่าเติมแล้วอยู่ในช่วง VIP 60 แต้มจะได้เพชรคืนมา 1,000% ค่าเติมในช่วง VIP ตั้งแต่ 61 ถึง 1,000 แต้มจะได้เพชรกลับมา 200% ค่าเติม VIP ตั้งแต่ 1,100 ถึง 5,000 แต้มจะได้เพชรกลับมา 100% เฮ้ย 150% แล้วก็ค่าเติม VIP ตั้งแต่ 5,100 ถึง 20,000 แต้มเนี่ยจะได้เพชรกลับมา 100% นะครับก็คือถ้าเราจะเติมเกมจะเติมอะไรเนี่ยแนะนำให้เติมวันจันทร์ดีที่สุดนั่นเองนะครับ งั้นต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราจะเติมแพ็คเพชรเนี่ยเราจะเติมอะไรอีกบ้างให้มันคุ้มนะครับอย่างแรกเรามาดูกันที่โบนัสกันก่อนนะ ค่าเติมยังไงคุ้มเนี่ยผมว่าเกมทุกเกมนะค่าเติมคุ้มสุดก็คือเติมแพ็ครายเดือนหรือว่าแพ็ครายสัปดาห์นะก็อย่างเช่นเกมนี้ก็จะมี Monthly Pass กับ Weekly Pass นะผมแนะนำก็คือเติมรายเดือน175 บาทเนี่ยใน1เดือนเราจะได้เพชรถึง 6,300 เม็ดได้ เป็นลูกแก้วแดง30 อันแล้วก็ได้ตั๋วทอง30 อันนะ แต่ว่าถ้าเป็นเติมรายสัปดาห์105 บาทก็จะได้ เพชรเนี่ย 2,280 เม็ดใช่ไหมก็ได้ตั๋วทอง7อันได้ลูกแก้วแดงอีก7อันนั่นเองนะครับซึ่งก็เนี่ยเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดแล้วนะในการเติมแต่ว่าต้องใช้เวลาในการเติมหน่อยนะแล้วก็ รางวัลตะลุยด่านอันนี้ก็คุ้มนะครับ รางวัลตะลุยด่านเนี่ยจะมีตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่20เลยนะก็คือถ้าเราเติมเนี่ยเราจะได้เพชรบวกอีก500แล้วก็ตั๋วอีก 5-10 ใบนะอันนี้ก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งที่เติมไปแล้วคุ้มมากๆนะก็มี20ด่านใช่ไหมก็ได้ 10,000 เพชรเลยนะเหนาะๆนะในราคา530 บาท แล้วก็ความจริงมันจะมีอีกแพ็คหนึ่งนะที่ผมเติมไปแล้วนะแล้วก็มันหายไปแล้วนะมันจะเป็นแพ็คเนี่ยมันจะเป็นตารางคล้ายๆนี้แหละมี2หน้านะประมาณราคาน่าจะ175 บาทมั้งที่เติมเราจะได้แพ็คได้เพชรแล้วก็ได้ตั๋วเหมือนในนี้เลย คล้ายๆกับแพ็คเนี้ยแต่ราคามันจะเหลือแค่175 บาทแล้วก็เติมได้2ครั้งนะอันนั้นก็เป็นแพ็คสำหรับมือใหม่ที่ควรเติมมากๆเหมือนกัน มีอะไรอีกไหม งั้นเรามาดูที่กิจกรรมจำกัดเวลานะ ไม่น่ามีนะ ตรงนี้ก็คุ้มนะถ้าใครจะเติมในช่วงแรกๆเนาะจะมาเติมได้พวกตัวละครได้ดาบด้วยนะก็175 บาทเลือกตัวละครได้175 บาทเลือกดาบได้นะ529เนี่ยได้ตัวละครแต่ไม่แนะนำนะแนะนำแค่2แพ็คแรกนะถ้าจะเติม ก็คือสรุปง่ายๆว่าถ้าใครจะเติมเงินเพื่อให้ได้เพชรเป็นหลักก็คือเติมยังไงก็ได้แต่พยายามเติมให้ได้ภายในวันจันทร์นะก็คือเติมวันจันทร์แล้วก็เติมแพ็ครายเดือนจะคุ้มที่สุดนะ โอเคงั้นเรามาดูที่หัวข้อต่อไปดีกว่าก็คือหัวข้อที่ว่าภายใน1เดือนหรือว่า28วันเนี่ยก็คือ4สัปดาห์7วัน4สัปดาห์คูณ4คือ28เนี่ยเราจะหาเพชรได้กี่เม็ดกันบ้างนะครับ เราจะมาเริ่มลุ้นแต่ ตั้งแต่พวกกิจกรรมข้างบนก่อนนะแล้วก็ไล่จากซ้ายไปขวาเราเริ่มมาจากการลงชื่อกันเลยนะการลงชื่อ เนี่ยเราสามารถลงชื่อได้28วันใช่ไหมแล้วก็ภายในการลงชื่อ28วันนะเราจะได้เพชรทั้งหมด มี500 1,000 ต่ออาทิตย์นะ 2,000 3,000 4,000 แล้วก็ 5,000 นะก็คือจากตารางเนี่ยถ้าคุณล็อกอินครบ28วันเนี่ยคุณจะได้ 5,000 เพชรแน่ๆนะเป็น 5,000 แรกทดไว้ในใจ ต่อมาคือมอมาที่มอนะแล้วก็มาใน โอกาสพิเศษหรือว่าโปรพิเศษวันนี้นะแล้วก็กดรับไปนะ เราจะได้50เพชรฟรีทุกวันนะก็คือเอา50เนี่ยไปคูณ28นะก็ได้มาเป็นอีก 1,400 เพชรเนาะ ก็รวมจากของเดิมที่เรามีอยู่ 5,000 เพชรใช่ไหมแล้วก็ได้มาอีก 6,400 เพชร ต่อมาคือเป็นล็อกอิน7วันไม่มีเพชรนะ มาที่กิจกรรมจำกัดเวลาไปที่โปรนะแล้วก็กดฟรีนะ เราก็ได้เพชรฟรีอีก10เพชรนะ10เพชรนี่ก็คูณ28ไปนะ ก็คือบวกกับ10คูณอีก28ไปเนาะ ก็คือประมาณ อีกประมาณ280เพชรนั่นแหละประมาณนั้นก็คือได้ฟรีทุกวันวันละ10เพชรนะ สำหรับกิจกรรมตรงนี้ก็หมดแล้วนะต่อมาเราไปดูกันที่แต่ซ้ายไปขวานะมาดูที่หน่วยก่อน หน่วยเนี่ยมันมีเพชรนะทุกคนก็คือตรงเนี้ยไม่มีเพชรผมจำได้ว่าไม่มีเพชรแล้วก็แพ็คตรงนี้มีเพชรไหม ไม่มีนะ ตรงนี้ก็ ไม่มีเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเพชรอีกตรงนี้คือตรงนี้ ก็คือการเล่นกิจกรรมของมายุรินั่นเองนะคือเราสามารถเล่นได้3ครั้งแล้วก็จะได้เพชร60เม็ดนะก็คือการเล่นก็คือแบบง่ายๆนะ ก็คือมันจะมีให้เราดูเนี่ยว่าไอ้ไว้อะมันขยับไปทางไหนแล้วก็ขยับตามไว้แล้วก็พยายามเก็บขวดชมพู่ให้ได้ก็พอได้เองนะครับ อย่างนี้นะก็ไม่ยากนะแค่ต้องใช้สมาธิหน่อยเนาะถ้าเรากดได้ perfect เล่นจบ3ครั้งเราก็จะได้60เพชรมาเลยนะ อ่ะฮะกระโดดแล้วก็มีขวดให้เก็บเนาะก็จะได้เงินด้วยนะ น่าจะได้วันละเงินวันละ140,000แล้วก็เพชรครั้งละ60อ่ะนี่ขวดเพชรมาละ ก็มันต้องเสียเวลาหน่อยแต่ก็มันได้60เพชรก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ60เพชร28มันก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคน ขอเวลาเล่นกิจกรรมตรงนี้แป๊บนึง ก็ถือว่าเล่นจบแล้วนะ ครั้งแรกก็ได้มา 22 เพชรเลยนะ ถ้าเราเล่น Perfect อ่ะ ได้ 3 รอบแล้วก็ได้มาอีก 60 เพชรนะ ก็คือ เมื่อกี้เรามี 6,680 ใช่ไหมก็บวกกับ 60 คูณอีก 28 เข้ามานะ สุดที่ตอนนี้เรามีเพชรในคลังแล้วนะ 8,360 เม็ดแล้วนะตอนนี้ ต่อไป ออนเซ็น ออนเซ็นมีให้แลกเปลี่ยนไหมไม่มีนะสัปดาห์นี้นะ บางครั้งก็จะมีให้แลกเพชรนะ หลังจากออนเซ็นแล้วก็มาเข้าพวกกิจกรรม main หลักเลยดีกว่านะ มาที่ Challenge Go Dungeon ไม่มีเพชรนะครับ EXP Dungeon ไม่มีนะ Adventure ตรงนี้ไม่มีเพชรนะ จะได้พิเศษแทน Hollow Invasion นะ ตรงเนี้ยมันมีเพชรนะทุกคน คือค่าเราสามารถตีจนถึงคะแนน 800,000 ได้อะเราจะได้เพชรทั้งหมด 675 เม็ดเลยนะ 675 เม็ดจากการตี damage รวมให้ได้ 800,000 เนาะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราตีได้ 800,000 นะก็บวกกับอีก675 นะ คูณ 28 ตอนนี้เราจะมีเพชรอยู่ 27,000 เม็ดแล้วนะ ถ้าเราตีได้ 800,000 ทุกวันเนาะ ก็คือผมตีไปเลยนะว่าเราตีได้ค่า max สุดเลยแล้วกันอะไรประมาณนี้ ต่อมาคือ Celestial Raid นะ Celestial Raid นี่ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่น่าจะมีนะ Celestial Raid ไม่น่ามีเพชรนะถ้าจำไม่ผิด อ่ะฮะ สรุปก็คือ Celestial Raid อ่ะมันมีโอกาสได้เพชรอยู่นะทุกคน ก็คือเพชรของ Celestial Raid อ่ะมันจะมาจากการให้เราเคลียร์ด่านเราได้สมุดมานะ ก็คือสมุดตรงนี้ สมุดตรงนี้นะทุกคน อันนี้มันมีโอกาสได้รับเพชรด้วยนะ ก็คือได้รับเพชร 20 เม็ดนะ แต่เนื่องจากโอกาสมันค่อนข้างน้อยนะ เราก็จะไม่นับแล้วกัน อย่างเช่นผมมี 24 อันน่ะ ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยได้เพชรมา 60 เม็ดแล้วนะ ก็คือมีโอกาสได้นะ แต่ว่าโอกาสไม่แน่นอนเนาะ ก็ถือว่าไม่นับแล้วกันนะครับ มาที่ Export นะ ก็คือการส่งออกนั่นเองนะ การส่งออกเนี่ยผมจำได้ว่าไม่มีโอกาส drop เพชรนะ อ่ะฮะ Social Down Social Down ก็ไม่มีโอกาส drop เพชรนะ Blood War ไม่มีโอกาส drop เพชรนะครับ VIP Dungeon ก็ไม่มีโอกาส drop เพชรเหมือนกันนะครับ ต่อไปคือ Training Path นะ Training Path เนี่ยมีโอกาส drop เพชรนะ คือมีโอกาส drop กล่อง ก็คือมันจะมีกล่องฟ้ากล่องม่วงแล้วกล่องทองใช่ไหม ถ้าเราเคลียร์ได้ 3 ดาวเราก็จะได้กล่องทอง แล้วก็มีโอกาส drop 300 เพชรนะ ก็คือผมตีว่าใน 1 อาทิตย์อะนะเราจะได้กล่องเพชรสัก 1 ครั้งนะ ก็ตีว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราได้ 300 เพชรแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้น ก็ตีว่า 300 คูณ 4 แล้วกัน ตอนนี้ก็จะมีเพชรในสต็อกก็คือ 28,000 แล้วนะ ต่อมาคือ Dojo Challenge ไม่มีนะ Celestial Duel Celestial Duel มีเพชรนะครับ ได้ 100 เม็ดนะ ถ้าคุณเล่นชนะ 1 ครั้งทุกวันคุณก็จะได้ 100 เม็ดนะ ก็บวกกับ 100 คูณอีก 28 ไป ตอนนี้เราก็จะมีเพชรอยู่ทั้งหมด 31,000 เม็ดแล้วนะStrongest Reaper อันนี้ก็ได้เพชรนะกับการกดไลค์ เราจะได้ 30 เพชรทุกวันจากการกดไลค์นะ ก็บวกไปอีก 30 คูณ 28 เนาะ ตอนนี้ก็จะมี 32,000 เพชรแล้วUltimate Showdown ไม่มีเพชรนะครับ เซนไกมอน เซนไกมอนมีเพชรนะ เซนไกมอนนะผมจำไม่ผิดมันจะได้เพชรประมาณ มันมีด่านให้เคลียร์อยู่6 step นะแล้วก็มี ด่านให้เคลียร์4 step แล้วก็ได้เพชรครั้งละ300นะค่าเคลียร์ทุกด่านเนี่ยน่าจะได้เพชรอีก 1,200 เม็ดนะคือได้ 1,200 เม็ดต่อ การเคลียร์1ครั้งนั่นเองก็คือ 1,200 คูณ4นะคือได้สัปดาห์ละ 1,200 เม็ดนั่นเองแล้วก็คูณ4ที่เป็น1เดือนพอดีแสดงว่าเราจะมีโอกาสได้เพชรทั้งหมดเนี่ยประมาณ4,800เนาะบวกของเก่าก็คือได้มีเพชรทั้งหมดตอนนี้คือ 36,900 เม็ดแล้วนะWarrior Trail ตรงนี้ไม่มีเพชรนะครับ ใช่ผมจำได้ว่าไม่มีเพชรนะCeleste Arena ตรงนี้ก็มีเพชรนะ นี่กดไลค์ก็ได้อีก30เม็ดเหมือนกันเนาะก็เอาบวกกับ30คูณ28เหมือนเดิม ตอนนี้ก็มีเพชร 37,000 เม็ดแล้วนะ Soul Reaper Tournament ยังไม่เปิดนะ โอเคตอนนี้เราเหลือตรงไหนบ้าง หลังจากที่เราไปดู challenge กันหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็มาดูตรง Activity ตรงนี้บ้างนะ Activity ตรงนี้ถ้าเราทำครบเนี่ยเราจะสามารถได้เพชร 1,000 เม็ดทุกๆวันเลยนะก็คือถ้าเราทำกิจกรรม Active ครบค่า150 Active ก็ได้เพชร 1,000 เม็ดใช่ไหมก็เอา 1,000 เนี่ยไปคูณกับ28นะ ก็ได้มีตอนนี้เรามีเพชรสุทธิรายเดือนก็คือ 65,000 เพชรแล้วนะแล้วก็ทุกสัปดาห์ถ้าเราทำค่า Active ถึง500เนี่ยเราจะได้เพชรอีก500 เม็ดนะก็คือ500 เม็ดทุกสัปดาห์ก็คือใน1เดือนมี4สัปดาห์เนาะก็คือบวกกับ500คูณอีก4นะ ก็จะมีเพชร 67,000 เม็ดแล้วนะตอนนี้ นี่ก็เป็นช่องทางการหาเพชรทั้งหมดหรือยังนะขอคิดก่อน Onsen Arena Arena ด้วยนะ Arena เนี่ยถ้าเรากดไลค์น่าจะได้เพชรใช่ไหม อุ้ยได้40 เม็ดเลยนะ เอ๊ะแล้วมันสุ่มวะ สุ่มเหรอ น่าจะเป็นการกดไลค์ครั้งแรกได้เพชร40 เม็ดนะ โอเคงั้นเราตีว่า Arena เนี่ยเราสามารถได้เพชรอีก40 เม็ดทุกวันนะครับก็เอา บวกกับ40นะคูณด้วย28นั่นเองตอนนี้จะมีเพชรสุทธิอยู่ที่ 68,860 เม็ดแล้วนะ โอเคต่อไปก็คือมาตรงตารางอ๋อผมลืมพูดตรงนี้ไปเลยนั่นเองรางวัลออนไลน์นะรางวัลออนไลน์เนี่ยเราจะสามารถจับได้ทุก10 นาทีนั่นเองนะเราในรางวัลออนไลน์1วันเนี่ยเราจะสามารถหาเพชรได้ทั้งหมด250 เม็ดนะก็บวกกับ250คูณอีก28นั่นเอง ตอนนี้เรามีเพชรที่หาได้ก็คือรายรับทั้งหมดก็คือ 75,860 เม็ดแล้วนะ แล้วก็มีอีกไหม ปึ๊บขอคิดก่อน แล้วก็อย่างสุดท้ายคือพวกอีเวนต์ตัวละครเข้านะอย่างเช่นของกิมจองเนี่ย ทุกวันมันจะมีแจกเพชรนะวันละ100 เม็ดนั่นเองแล้วมันจะเข้าทุกอาทิตย์นะพวกกิจกรรมพวกเนี้ยก็คือบวกไปอีกกับ100คูณ28นะ100คูณ28มี แล้วก็มีตรงนี้อีกนะของกิมจอก็คือมันจะเข้าเรียกว่า อาทิตย์ละ1กระดานแล้วกันเนาะ ก็ตีว่าอาทิตย์ละ1ครั้งคือของผมมันจะรีทุกวันพุธเนาะแต่ก็มันก็จะรีทุกวันพุธแหละแต่มันก็ถือเป็น1อาทิตย์เหมือนกันเนาะคือใน1อาทิตย์เราสามารถหาเพชรจากไอ้พวกตัวละครพิเศษได้อีก500เพชรเนาะก็บวกกับ500คูณอีก4 แล้วก็รางวัลมีจากอะไรอีกบ้างที่ได้เพชร ใช่มีจาก Arena ด้วยนะ ผมขอดูก่อนนะมีตรงไหนที่มันทำให้ได้เพชรอีกบ้าง โอเค น่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็ตรงสุดท้ายเลยก็คือ Arena เนาะที่ผมลืมพูดไปเมื่อกี้ คืออันดับ Arena ของเราก็จะได้รางวัลเป็นเพชรนะ ผมตีแบบไม่เข้าข้างใครเลยนะ ตีแบบเป็นเลขกลมๆ เลขสุดท้ายแล้วกันในระดับ Gold Rank เนาะ ก็คือตั้งแต่อันดับที่ 51 ถึง 100นะได้ 250 เม็ดนะ ทุกวันเลยนะ ก็คือบวกกับ 250 คูณอีก 28 เนาะ โอเค แล้วนั่นก็จะเป็นวิธีการหาเพชรทั้งหมดที่ผมสามารถรวบรวมมาได้นะ ถ้าเราหาเพชรโดยไม่ใช้เลยสักเม็ดเดียวนะ ใน 1 เดือนหรือว่า 28 วันนะเราจะมีรายได้เพชรสุทธิคือ 87,660 เม็ดนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเพชรที่เราสามารถหาได้ภายใน 28 วัน หรือว่า 1 เดือนของเกมนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูกันต่อว่าใน 800 เอ้ยไม่ใช่สิ ใน 87,600 เม็ดเนี่ย เราควรใช้เพชรกับการทำอะไรจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ อย่างแรกที่เราควรทำเลยก็คือการซื้อพลังงานนะ การซื้อพลังงานเนี่ยผมแนะนำว่าเราควร ซื้อสัก 500 เม็ดต่อวันนะ ซื้อแค่ 6 ครั้งก็พอ ส่วนการซื้อเงินเพื่อทำภารกิจอะก็คือปกติต้องมันบังคับให้ซื้อเงินวันละ 2 ครั้งนะ แต่ตรงนี้ผมมองว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะ ก็เราก็ตัดไปแค่ 500 ก็พอเนาะ ก็เอา 87,660 เม็ดเนี่ยลบด้วย 500 คูณ 28 เนาะ อันนี้คือถ้าใครอยากใช้เพชรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็ทำตามผมนะครับ 2เลยก็คือการใช้เพชรซื้อตั๋ว Limited Item นะ 10 ตั๋วในราคา 900 เพชรนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่ามันตัวละครที่เราอยากจะปั้นเข้ามาแล้วก็ควรซื้อไปเลยนะครับ มันค่อนข้างคุ้มนะ กับการซื้อแค่ 900 ตั๋ว 900 เพชรได้ถึง 10 ตั๋วยังไงก็คุ้มนะ ก็ซื้อไว้ดองก็ได้นะครับ ถ้าเราซื้อ 900 ก็ลองลบไปอีก 900 คูณ 28 นะ เรียกว่าใช้เพชรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนต่อมาที่คุ้มค่ามากๆนะ เป็นส่วนที่น่าจะคุ้มค่าสุดในการใช้เพชรแล้วนะ ก็คือ การเยี่ยมตัวละครเนาะ คือการเยี่ยมตัวละครเราต้องใช้เพชร 150 เม็ดนะครับ เพื่อเยี่ยมตัวละคร โดยเรามีโอกาส ได้เศษ 1 เศษ 2 เศษ แล้วก็ 3 เศษนะ แล้วแต่ดวงของเรานะ ให้ผมลองกดดูนะ ปึ๊บ ได้ 1 เศษนะ ครั้งที่ 2 ได้ 1 เศษนะ ครั้งที่ 3 ได้ 1 เศษนะ ครั้งที่ 4 1 เศษ ครั้งที่ 5 2 เศษนะ โอเค ก็คือเราจะได้ตั้งแต่1ถึง3เศษ แล้วก็มีโอกาสได้เศษดาบ1เศษนะ ก็คือเราใช้แค่ 150 เพชร แล้วได้ 1 เศษใช่ไหม จากปกติที่เราซื้อเราต้องใช้300 เพชรนะ ถึงจะได้ 1 เศษ แล้วก็ถามว่ามันคุ้มกว่าจริงๆใช่ไหมเราลองมาคำนวณกันจากการเล่นlimited item นะ ก็คือพวก limited gacha เราต้องใช้ 900 เพชรในการซื้อ 10 ตั๋วใช่ไหม แต่ว่าเราซื้อได้แค่ 7 วันนะ เพราะว่ามันมาเป็นราย week แสดงว่าใน 7 วันอะเราต้องใช้ 900 คูณ 7 นะ ก็คือใช้ 6,300 เม็ดในการซื้อตั๋ว 70 ใบ แต่ว่าการันตีของมันอะคือ 100 นะ และเกมนี้คือมันถ้าไม่เปิดการันตีอะมันก็ไม่ออกนะไอ้พวกตัวละคร rare ผมลองแล้วนะ แสดงว่าเราต้องเสียเพชรอีก 9,000 เม็ดเลยนะ ในการซื้อแพ็ค 10 ใบปกติ ก็คือเราต้องเสียอีก 9,000 เม็ดบวกกับ6,300 ใช่ไหม แสดงว่าต้องเสียเพชรอ่ะ15,300 เม็ดในการได้ตัวละคร SSR Rare 1 ตัวนะ ก็คือถ้าเราไปหาร 50 มันก็ตกตัวละ 306 เพชรเลยนะ เอาจริงๆซึ่งถือว่าแพงนะ ตัวละ3 1 เศษต่อ 306 เพชรนะถือว่าแพงมากๆนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราใช้ไอ้175 เศษใช่ไหม175 เนี่ยเอาไปคูณ 5 ดูนะ ก็คือ 875 เม็ดนะ ผมตีคร่าวๆว่า 875 เม็ดเราจะได้ 7 เศษนะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่ากว่าเนาะ ก็คือถ้าเราได้ 7 เศษใช่ไหม เราเอา 50 เนี่ยหาร 7 ดู เราก็ใช้ได้แค่ไม่เราใช้ไม่เยอะนะ แค่ 7 วันประมาณ 7-8 วันอ่ะก็เราก็ได้ละ 50 เศษนะ ซึ่งมันถือว่าคุ้มกว่ามากๆนะ ถ้าเราเปรียบเทียบจากการที่อัตราให้เราซื้อตั๋วตรงนี้ไปสุ่มเนาะ กับการให้เรายอมจ่าย 150 เพื่อแลก 1 เศษนะ แต่ว่าการจ่าย 150 เพื่อแลก 1 เศษอะถึงมันจะถูกกว่า แต่มันกลับใช้เวลานานกว่านะในการรวบรวมเศษตัวละครเนาะ ก็คือต้องใช้เวลานั่นแหละ ส่วนต่อมาที่คิดว่าใช้เพชรแล้วคุ้ม ก็คือมาตรงที่Soul Showdown ไม่ใช่ มาตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ Select Duel นะ ไม่ใช่โดโจด้วย ตรงไหนวะ Advent นะ ก็คือตรงเนี้ยถ้าเรา ผมขอรีตัวที่อยากได้ก่อนแล้วกันนะ ไม่มีเลย ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นี่คือปกติแล้วก็เสียเพชรเยอะนะกับการรีพวกดาบที่เราชอบนะ การเคลียร์ดาบพวกนั้น1ครั้งมันจะได้เศษ2เศษใช่ไหมปึ๊บปึ๊บได้มา2เศษเนาะ คราวเนี้ยถ้าเรารับอีก1ชุดเนี่ยถ้าเป็นตัวละคร SSR Rare แบบ SSR บวก Rare นะ มันต้องใช้ 600 เพชรเลยนะ 600 เพชรในการรับ2เศษก็คือตกเศษละ300ใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ 1,000 เพชรอะเราจะได้4เศษนะ ก็คือตกเศษละ250เท่านั้นนะ ก็คือเราจะใช้แค่จากปกติอะเราจะซื้อดาบตัวละครพวก SSR บวก Rare ต้องใช้ 30,000 เม็ดใช่ไหม จากไอ้ตู้ตรงนั้นอะเราจะเหลือใช้แค่ประมาณแค่ 25,000 ประมาณนั้นนะ ก็คือจากปกติอะตรงนี้เลย ไม่ใช่สิ ตรงนี้นะ 30,000 เพชรในการซื้อดาบ1เล่มนะ จะเหลือแค่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะในการซื้อดาบ1เล่มถ้าเราใช้กับไอ้พวกเมื่อกี้นะ แต่ว่าไอ้ตรงซื้อดาบเมื่อกี้มันก็มีโชคมาเกี่ยวข้องเนาะ คือถ้าเราไม่ได้โชคดีแล้วก็ไม่เจอตัวละครที่เราอยากได้นะ แต่ถ้าเจอตัวละครที่เราอยากได้แล้วก็กด 1,000 เพชรไปเลยนะ เสียแค่ 20,000 กว่าเพชรแล้วก็ได้ดาบมา1เล่มมานะ ดีกว่าเสีย 30,000 เพชรในการซื้อดาบ1เล่มนั่นเองนะครับ นั่นก็จะเป็นคร่าวๆของผมนะ ก็คือ สรุปง่ายๆคือของคลิปนี้นะก็คือเราสามารถหาเพชรได้ประมาณ 87,660 เพชรเนาะ แล้วก็ 87,660 เพชรเนี่ย ค่าจะใช้คุ้มค่าจริง สิ่งที่ควรใช้นะ มีอยู่ 3 อย่างก็คืออย่างแรก ซื้อพลังงาน ราคา 500 เพชรเนาะ ก็เอา 87,660 เนี่ย ลบด้วย 500 คูณ 28 เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2ผมพูดถึงก็คือการเอามาแลกเศษเนาะ ก็คือเราต้องใช้แลกเศษ 1 ครั้งคือ 150 เม็ด แล้วก็ค่าแลกเศษ 5 ครั้งก็คือ 750 เม็ดนะ ก็ลบไปอีก 750 คูณด้วย 5 เนาะ ไม่ถึง 750 คูณด้วย 28 เนาะ ตอนนี้เราก็จะเหลือเพชรประมาณ 52,660 เม็ดเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่ควรเสียสละเพชรมากๆในการใช้ในการซื้อนะ ก็คือพวก limited time item นะ ก็คือเราต้องเสียอีกวันละ 900 เพชรนั่นเองนะครับ ก็คือเอาเพชรทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้ลบด้วย 900 คูณ 28 นะ ซึ่งเราก็จะเหลือเพชรทั้งหมดอยู่ 27,460 เพชรนั่นเองนะครับ เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่าภายใน 1 เดือนเนี่ย ถ้าเราใช้วิธีทั้งหมดที่ผมแนะนำไปในการหาเพชร เราจะหาเพชรได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 87,660 เม็ด แต่เราเสียเพชรทั้งหมดเนี่ยในการซื้อของที่จำเป็นจริงๆ 3 อย่างที่ผมแนะนำเนี่ย เพชรที่ได้ต่อเดือนเราก็จะลดลงเหลือแค่ 27,460 เม็ดนะครับ ก็เอาไปชั่งน้ำหนักดูกันแล้วกันว่าเราจะใช้เพชรยังไงให้คุ้มค่าเนาะ แต่ก็คือที่ผมแนะนำไป 3 วิธีหลักที่ผมใช้ในการ burn เพชรไปเนี่ยก็คือเป็นวิธีการใช้เพชรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะ ซึ่งถ้าใครมี เรียกว่าเป็นข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถบอกมาได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ